อยู่เคียงข้างสามีค่ะน้องไบร์ทโตจะมีลูก5 คน น้องไบร์ทมั่นใจสามีไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะ เป็นอีกคู่ที่ประกาศเข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปหมาดๆนะคะไบร์ทพิชยธรรม์ผู้ประกาศข่าวคนเก่ง กับสามีศิลปินอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สานความสัมพันธ์ในสถานะของแฟนอยู่สักประมาณ 9 ปี กระทั่งลงเอยในชีวิตคู่มีสามีภรรยา แน่นอนว่าหลายคนเองก็ลุ้นอยากให้ทั้งสองลงเอยค่ะ มีบุตรร่วมกัน ออกมาก็คงจะน่ารักและคงจะได้แบบฝ่ายคุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆแน่นอน ในครั้งนี้ช่วงที่สาวไบร์ทเองเข้าเรือนหอครั้งแรกนะคะ พ่อและแม่โอเองก็มีการกล่าวยินดี มีการรับบุตรเพิ่มเข้ามาในบ้าน ซึ่งหนุ่มโตเองก็มีการลุ้นว่าอยากจะมีบุตร 5 คน ตามที่ทุกคนกำลังเชียร์กันอยู่ อย่างที่ทราบกันดีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้มีการรวบรวมรายชื่อนะคะสำหรับผู้ที่มีการแชร์เกี่ยวกับปม Forex 3D ค่ะ ดาราหลายท่านก็มีส่วนร่วมในนั้นด้วย มีพระเอกหนุ่มชื่อย่อกอไก่ ก็คือพ่อข่าย โดยหนุ่มโตเองเข้ามาเอี่ยวเช่นกันทำให้ล่าสุดนี้ สรยุทธผู้ดำเนินรายการเรื่องเล่าตอนเช้า เล่าเพิ่มเติมว่าจากการสอบถาม ด้วยความที่โตถูกชักชวนในกลุ่มคนเล่นบาสจึงเชื่อใจนำทุนเกือบ7หลักไปร่วมด้วย เขาไม่ได้มีการชวนใครต่ออีก แรกๆก็ได้เป็นผลจริง ที่ไม่ได้แจ้งก็เพราะว่าความอายนั่นเอง อีกทั้งเขาเองก็ไม่ได้ค่าตอบแทนคืนเช่นกัน สุดท้ายต้องดูว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรค่ะ